เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักครับหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะครับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีแน่นอนครับการใช้ธรรมชาติจะทำให้สมดุลร่างกายเราปกติมากยิ่งขึ้นธรรมชาติเกี่ยวข้องกับตัวแบคทีเรียดีหรือว่าจุลินทรีย์ดีที่อยู่ในร่างกายเราที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ จุลินทรีย์ในลำไส้เราหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกหรือไมโครไบโอมในลำไส้เราเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุลดีเนี่ยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราดีครับ พอภูมิคุ้มกันเราดี การป่วยจากโรคภูมิคุ้มกันของเราก็จะลดอาการลงได้อย่างชัดเจน อันที่2นะครับจะทำให้การทำงานของลำไส้เราเนี่ยเป็นไปได้อย่างปกติเพราะว่ามีจุลินทรีย์ที่ดีมีไมโครไบโอมที่ดี ทำให้เกิดความสมดุลของการทำงานของผนังลำไส้ของระบบย่อยอาหารก็จะทำให้การย่อยอาหารของเราเนี่ยดีรวมทั้งจุลินทรีย์พวกนี้ยังสามารถสร้างนะครับวิตามินบางอย่างยกอย่างเช่นวิตามิน B12 ในลำไส้เราได้ด้วยจะทำให้ร่างกายเราได้รับวิตามิน B12 โดยที่เราไม่ต้องทานเพิ่มเติมเข้าไป นอกจากนั้นนะครับยังเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันแล้วยังเกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญด้วย ตัวแบคทีเรียที่ดีเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีตัวไมโครไบโอมที่ดีทุกนี้จะเกี่ยวข้องกับสมดุลระบบการเผาผลาญของร่างกายของเราอย่างชัดเจนถ้าเรารักษาสมดุลของ โปรไบโอติกหรือไมโครไบโอมในร่างกายของเราได้ดีจะทำให้ระบบการเผาผลาญเราดีขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นหันมาทานอาหารธรรมชาติกันนะครับผมMhoKoTครับ